ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเอารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับวันองค์ที่เห็นนี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมจะออกวัดบางคลานนะดูประกายสนิมนะเดี๋ยวผมจะมีภาพตัดใหญ่ๆขยายให้ดูเห็นประกายสนิมนะ ภาพหลังๆนะจะมีขึ้นมานะครับนี่ผมจะถ่ายรูปของหลวงพ่อเงินก่อนนะรูปหล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับได้ให้ดูความเก่าประกายสนิมเก่าแบบไหน พระสวยงดงามขนาดไหนนะครับพระเก่าถึงยุคเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รับชมกันว่าความงดงามสนิมนี่เป็นประกายเป็นเกล็ดเลยนะครับ เป็นเกล็ดเขาเรียกว่าเกล็ดกระดี่เป็นสีรุ่งสีแสดสีส้มสีเหลือง หลากหลายสีนะมันจะอยู่ในประกายสนิมในองค์พระนะครับนี่องค์หนึ่งนี่องค์ที่สองนะเป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นี้หน้าตามีตำหนิหน่อยนะครับ เป็น เขาเรียกว่ามันเป็นมาจากในบล็อกนะครับ มาในบล็อกตรง เป็นเส้นนะครับหล่อไม่ติดนะครับ เป็นหน้าผากนะครับนี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นพี่ตา พิมพ์ขี้ตาสามชายสี่ชายนะครับ จีวรคว่ำนะครับเก่านะครับเดี๋ยวผมจะมีประกายสนิมขึ้นมาจะตัดภาพใหญ่ๆให้ดูเลยว่าตามหน้าผากตามอกตามอะไรสนิมกลับแบบไหนนะครับ สนิมมากครับ ผมจะเน้นสนิมลูกเดียวนะครับองค์นี้ก็พิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับ ตาสี่ชายนะครับ สวยนะครับ สวยพระเก่าถึงยุคนะครับเดี๋ยวเพื่อนท่านต้องดูประกายสนิมนะครับ ถ้าชอบใจแล้วก็หลังไมค์ได้ 0946204471 นะครับ 0946204471 ติดต่อทางไลน์ได้เบอร์โทรศัพท์จะขึ้นนะครับเบอร์โทรศัพท์จะขึ้นมา เนี่ยดูนะครับได้ตัดก้นนะครับตัดเบ้าเบ้านี่ด้านหลังขององค์พระนะผมจะมีภาพขยายที่หลังนะครับ ภาพขยายใหญ่นะครับ ว่าสนิมแบบไหนอะไรแบบไหนก็มีนะครับ จะมีขึ้นมาให้เห็นนะครับ เพราะ คลิปนี้ผมจะทำยาวมากจะดูกันชัดเจนเลยนะครับ ดูชัดเจนคือว่าสนิมนะครับถ้าผมจะเน้นสนิมลูกเดียวเนี่ยจะมีขึ้นมานะครับภาพสนิมสวยๆนะครับ เดี๋ยวที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับ ภาพยังไม่ขึ้นนะครับ ภาพยังไม่ขึ้นนี่ผมจะโชว์ดูพระองค์พระก่อนนะครับ องค์นี้นะครับ สนิมเป็นยังไงเก่าแบบไหนสวยยังไงแท้ยังไงสนิมเป็นแบบไหนนะครับที่ว่าถึงยุคพระราคาแล้วเขาเล่นกันหลากหลายหลายล้านนะครับ หลายหลายล้านนะไม่ใช่ธรรมดานะครับ เป็นพระแท้เก่าถึงยุคมันต้องแบบไหน ก็ ดูได้เคยดูนะภาพจะขึ้นมาทีหลังเนี่ยผมอีกสักพักนึงขึ้นมานะครับ ผมจะตัดภาพมาแล้วผมจะให้ดูด้านข้างก่อนด้านหลังก่อนนะนี่ดูครับ ดูครับภาพนี้ภาพด้านหลังด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะปรับภาพขึ้นมาให้เห็นนะครับ ว่าขยายใหญ่นี่ด้านศีรษะข้างบนนะครับ ด้านเศียรบนด้านหลังนะครับ เนี่ยผมจะมีภาพขยายใหญ่ให้ดู ที่ด้านหลังเต็มองค์นะครับ ด้านหลังเต็มองค์ จะมีภาพด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมดูประกายสนิมนะครับ ประกายสนิม จะเป็นภาพจะให้ดูทีละน้อยละน้อยแต่ขยายนี่ด้านก้นนะตัดช่อนะครับ ตัดช่อ ครับ มีด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็พิมพ์นิยมองค์เมื่อตะกี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็ ดูนะนี่ด้านหลังครับ สวยงดงามงดงาม นี่แต่ภาพเต็มองค์ได้จะมีภาพตัดด้านข้างด้านหน้าด้านหลังให้ดูได้หลายอย่างนะครับภาพวิดีโอผมทำยาวค่อยๆขึ้นมาทีละน้อยละน้อยนะครับ ผมทำยาวมากครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างหัวไหล่นะ ด้านซ้าย ขวามือองค์พระนะครับ ดูครับดูประกายสนิมที่สังฆานะครับ สังฆา ที่เศียรนะครับองค์หน้าผากที่เป็นรอยเป็นแผลนะครับ นี่ดูประกายสนิมนะครับ ความเก่านะครับ ความเก่าจะเป็นแบบไหน ดูนะครับ <coughs> ความงดงามองค์พระนั่นนี่สังฆาด้านสังฆานะผมจะตัดภาพเล็กๆแล้วก็ให้ดูสนิมนะให้ดูสนิมลูกเดียวนะครับ ให้ดูสนิมว่าเป็นประกายเป็นเกล็ด กระดี่เลยนะครับ จะเน้นเรื่องสนิม ภาพเต็มองค์ผมมีคลิปก่อนหน้านี้ผมลงไว้แล้วนะครับถ้านี่ผมจะให้ซูมดูเฉพาะสนิมเฉยๆความเก่าของพระนะครับ พระถึงยุคนะครับ ให้ดูประกายสนิมลูกเดียวเวลานี้นะครับ ผมให้ดูที่สนิมที่เกิดเป็นประกายและก็สนิมกลับว่าเขาเรียก กระแสทองนะครับ กระแสทองเป็นประกายเป็นเกล็ดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดก็หลังไมค์ได้ 0946204471 นะครับ ภาพนี้ผมตัดมายาวมากนะครับทำมายาวมาก ผมจะให้ดูทุกสถานที่ให้ดูเน้นไปที่สนิมนะ เน้นที่สนิมลูกเดียวว่ามันเก่าขนาดไหนสนิมเป็นแบบไหนพระถึงยุคนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไปผ่าสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์ 3000X นะไม่ต้องกลัวว่าจะปลอมนะแท้ลูกเดียวนะครับพระผมนี่ ผมไม่สนใจตำหนิตรงไหนนะครับ ผมไม่สนใจตำหนิ ผมสนใจอย่างเดียวเก่าถึงยุคหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่แค่นั้นจบครับพระองค์นี้นี่เป็นพิมพ์นิยมองค์นี้พิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาที่ผมลงเวลานี้มันลงถึง5องค์นะครับภาพที่อยู่ในสไลด์ในวิดีโอชุดนี้นะครับ ดูความเก่าสนิมลูกเดียวครับ ผมจะเน้นที่ความเก่าของสนิม ผมไม่ให้ดูอะไรครับ ผมสังเกตดูสนิมลูกเดียวแท้แท้แบบไหน ดูการแสงเนื้อทองเนื้อสนิมมันจะกลับนะเป็นเกล็ดเลยนะครับเป็นเกล็ดกระดี่ ดูทุกจุดนะครับนี่ด้านเสียนนะด้านเสียนหน้าบากจมูกเห็นหรือเปล่า ดูกระแสทองกระแสสนิมเป็นแบบไหนนะครับมันจะกลับจะเป็นเกล็ดแบบนี้ถ้าพระแท้นะครับ พระแท้นะครับพระที่ผ่านนะครับจะเป็นแบบนี้ถ้าส่องกล้องไปแล้วไม่เห็นอะไรนี่ จับวางได้เลยนะครับจับวางได้พระอย่างนี้นะไม่ต้องรับประกันนะครับแท้ 1,000,000% พระเขาเล่นกันหลักหลายหลายล้านนะครับพระแบบนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจครับผมก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับ 0946204471 ได้นะ 0946204471 นะครับติดต่อมาหลังไมค์ได้ ไม่ว่ากันนะครับถ้าสนใจนะครับ โทรมาคุยสอบมาถามได้หรือเบอร์ไลน์ก็ 0946204471 นะครับ เบอร์ไลน์นะครับ ติดต่อทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับคุยกันได้นะครับผมอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับพระชุดนี้ผมมีหลายองค์นะครับ ชุดนี้นะครับมีหลายองค์ ผมได้มาใหม่นะครับหลายองค์นะครับพิมพ์นิยม2องค์สวยงดงามพิมพ์ขี้ตา ที่ผมนำมาลงใน3องค์ทั้งหมด5องค์ที่จะลงในรายการวันนี้นะครับในรายการนี้คลิปนี้นะครับมีทั้งหมด5องค์ครับในพี่ตานะครับ ผมไม่ต้องบรรยายมากไม่ต้องพูดมากให้ดูสนิมลูกเดียวความเก่าขององค์พระลูกเดียวนะครับผมไม่เน้นตัวอื่น แท้ไม่แท้นะครับผมให้ดูสนิมลูกเดียวถ้าไปดูเต็มสมบูรณ์แบบเต็มองค์ให้ไปดูคลิปอื่นนะครับที่ก่อนหน้านี้ผมลงไว้นะครับ ในช่อง YouTube อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัย ในช่อง TikTok นางฟ้ากำหมาวัดนะครับ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่ติดตามชมผมตลอดมาต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าสนใจก็โทรมาหลังไมค์ได้เลย 0946204471 สวัสดีครับขอขอบคุณทุกท่านครับ